พอพี่เข้าไปอ่ะทุกคนคือเขาแบบ standby นั่งกันทุกที่แล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเริ่มกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ตอนที่พี่กำลังจะทำ reading จบอ่ะพี่ได้ยินเสียงคนเริ่ม speaking แล้วเคล็ดลับคือคิดดีๆ ก่อนที่เราจะกดเข้าไป เพราะว่าหนูไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้แล้วนะคะ กลับมาแล้วค่ะ หลังจากที่เราทานข้าวแวะพักเติมพลังหลังสอบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์การสอบในวันนี้ให้ฟัง ที่บอกว่าเฮ้ยมีเรื่องจะเมาท์มอยเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องดี ข้อเสียในการสอบสิ่งที่ต้องระวัง ซึ่งพี่จะพูดง่ายๆเนาะเราจะแบ่งออกเป็น2 part ด้วยกันนะคะ ในส่วนของ part ที่ 1 ก็จะเป็น part ก่อนสอบ และอีก part หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น part ระหว่างสอบนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปลุยกัน part 1กันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับ part หนึ่งนะคะ part ก่อนสอบ สิ่งที่เราจะต้องจำเป็น keyword ในการสอบนะคะ มีอยู่3 keyword จำไว้ดีๆนะคะ เริ่มจากเตรียมตัวระวังแล้วก็ไปนั่นเองนะคะ เตรียมตัวมีอะไรบ้าง 1 เลยอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าเราต้องเอาบัตรประจำตัวประชาชนไปนะคะ หรือถ้าเกิดหนูไม่มีหนูก็สามารถพกพาสปอร์ตไปได้ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตน แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเอาก๊อปปี้ไปได้ไหมคะ หรือว่าเอารูปจากมือถือไปได้หรือเปล่าก็คือไม่ได้นะคะ ต้องใช้ตัวจริงเท่านั้น ส่วนที่ 2 ก็คือเครื่องเขียนต้องเอาไปไหมคำตอบก็คือไม่ค่ะจำได้ใช่ไหมเมื่อเช้าที่พี่ตาลีตาเหลือกไปเซเว่นเพราะว่าจะสอบแล้วไม่ได้เอาเครื่องเขียนมา
พกปากกา ดินสอ
สรุปคือการสอบแบบ CBT ไม่ต้องเอาไปนะคะไม่ต้องแบบพี่นะฉะนั้นหนูก็ไม่ต้องพกไปเพราะว่าเขามีให้เรียบร้อยนะคะเดินตัวเปล่าเข้าไปได้เลยในห้องสอบพร้อมบัตรประชาชนสวยๆแค่นั้นพอส่วนที่3สำคัญมากๆที่จะต้องเอาเข้าห้องสอบนั่นก็คือสติและความรู้ของเรานะคะที่ทั้งหมดที่เรียนมาสั่งสมมาเนี่ยเราจะต้องเอาไปใช้ในการสอบครั้งนี้นะคะก็อย่าลืมพกเข้าห้องสอบไปด้วยนะจ๊ะส่วนที่2 keyword สำคัญก็คือเรื่องของคำว่าระวังสิ่งที่เราต้องระวังก็คือว่าหนูอ่ะไม่ต้องพกโทรศัพท์หรือสิ่งของมีค่าเข้าไปในห้องสอบเพราะว่าถ้าเกิดเราพกเข้าไปในห้องสอบเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราอาจจะต้องเสียเวลาแล้ววิ่งออกมามันทำให้เกิดความวุ่นวายเนาะคือเขาจะมีเก๊ะสำหรับเก็บพวกแบบสิ่งของมีค่าอยู่แล้วผมก็ฝากกับเจ้าหน้าที่ไว้ข้างหน้าได้นะคะระวังที่2ก็คือระวังไปผิดตึกไม่ใช่ตามพี่ไปเนาะดูดีๆว่าเราไปตึกไหนแค่นั้นเองนะคะและส่วนสุดท้าย keyword ก็คือเรื่องของคำว่าไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะต้องสอบรัวๆเลยใช่ปะ9 โมงถึงเที่ยงดังนั้นหนูอาจจะไม่มีเวลาออกมาเพราะว่าอย่างวันที่พี่ไปสอบค่ะกรรมการคุมสอบห้องพี่บอกว่าให้เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยเลยนะจะออกมาไม่ได้แต่ทีนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับห้องสอบด้วยหรือเปล่าแต่เพื่อความปลอดภัยที่สุดยังไงก็คือเข้าห้องน้ำนะจัดการอะไรตัวเองให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็จะได้มีสมาธิในการทำสอบนั่นเองก็คือจะเป็นส่วนในการเตรียมตัวระวังแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยและไปสุดท้ายของเราก็คือไปเข้าห้องสอบได้แล้วค่ะถึงเวลาสอบนะ Part ที่2นะคะระหว่างการทำข้อสอบมีอะไรบ้างเนาะ part นี้เนี่ยพอเราเดินตึ๊ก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 เข้าไปในห้องสอบแล้วเนี่ยห้องสอบของพี่เนี่ยมันจะเป็นโต๊ะกลมแล้วมันก็จะแบ่งออกเป็นแบบปุ๊บ4ด้านด้วยกันนะคะก็จะมีผู้เข้าสอบทั้งหมด4คนนั่งคนละมุมโดยจะมีฉากกั้นอยู่ก็จะไม่รบกวนซึ่งกันและกันนะคะสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมีจอมอนิเตอร์มีเมาส์มีคีย์บอร์ดนะคะเราก็จะมีเหมือน instruction ข้างๆเป็น A4 นะคะแปะไว้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็จะมีกระดาษแล้วก็มีดินสอเหลาอย่างดีให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือหูฟังซึ่งหูฟังเนี่ยก็จะมีไมโครโฟนเล่าก่อนนิดนึงว่าคือที่ผ่านมาค่ะเคยมีผู้เข้าสอบเขาแบบบอกว่าเขาไปสอบจริงแล้วไมโครโฟนอะเสียงมันอัดไม่ติดหูฟังมันไม่ดีนู่นนี่นั่นนะคะซึ่งพี่ได้ทำการโทรเช็คกับศูนย์ภาษาของธรรมศาสตร์เรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าปัญหานี้นะคะได้หมดไปเนื่องจากว่าเขาเปลี่ยนเซตหูฟังให้ใหม่หมดเลยจ้านะคะตั้งแต่ November ก็คือพฤศจิกายนปี 62 นั่นหมายความว่าใครที่สอบหลังพฤศจิกายนปี 62 มาเนี่ยจะได้หูฟังเซตใหม่ซึ่งเขาบอกว่าไม่มีปัญหาแล้วเราก็เลยไปพิสูจน์ว่ามันจะมีปัญหาหรือเปล่านะคะวิธีการเนี่ยพอเรานั่งถึงปุ๊บเนี่ยสิ่งที่หนูจะพบบนจอเลยคือเขาจะมีวิดีโออันนึงอะค่ะเปิดไว้ให้ว่ามันจะเป็นเหมือนคู่มือว่าเวลาเราไปสอบจริงๆเนี่ยเราจะเจอข้อสอบแบบไหนบ้างจะมีอะไรขึ้นบนจอบ้างนะคะซึ่งเราสามารถดูได้นะตอนนั้นเลยเคล็ดลับที่พี่แนะนำคือวิดีโอเนี้ยเขามีให้อยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่เราสมัครสอบสังเกตดีๆคือเราควรจะดูอันเนี้ยไปตั้งแต่แรกหนูจะได้ไม่ต้องเข้าไปเสียเวลานั่งดูอีกครั้งหนึ่งในห้องสอบอย่างที่บอกไปว่า 8:45 มันคือเวลาเข้าห้องสอบใช่ปะแต่เราอะสามารถทำข้อสอบได้ก่อนเวลา 9 โมงสิ่งที่เราควรจะทำเนี่ยคือพอมาถึงเราควรจะดูวิดีโอไปตั้งแต่แรกดูตั้งแต่ที่บ้านไปเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าที่พอเวลาเรามาเนี่ยเรามีหน้าที่อยู่2อย่างคือ1หนูฟังว่าเสียงอะมันได้ยินชัดเจนดีไหมและ2ทดสอบไมโครโฟนนะคะโดยการทดสอบไมโครโฟนเนี่ยเราก็คือกดอัดเสียงแล้วเราก็ playback อีกครั้งหนึ่งว่าเสียงที่เราใช้เนี่ยมันโอเคไหมแนะนำว่าให้ลองทดสอบหลายๆเลเวลเช่นพูดระดับเนี้ยเสียงที่ได้ยินกลับมาคิดว่าถ้าเป็นกรรมการเขาจะได้ยินชัดเจนหรือเปล่าแนะนำให้ใช้เต็มเสียงและเป็นเสียงที่เรามั่นใจว่าเราอัดกลับมาแล้วกรรมการฟังแล้วก็รู้เรื่องนะคะสองสิ่งที่ต้องทำก่อนสอบจริงก็คือเรื่องของการฟังว่าหูฟังใช้ได้หรือเปล่าแล้วก็เรื่องของไมโครโฟนนะคะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราก็สามารถเริ่มทำข้อสอบได้เลยอย่างที่พี่บอกพอพี่เข้าไปอ่ะทุกคนคือเขาแบบ standby นั่งกันทุกที่แล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเริ่มกันตั้งแต่เมื่อไหร่คือเราเข้าใจว่าสอบ9โมงก็คือเริ่ม9โมงคือมันจะไม่มีการประกาศใดๆว่า9โมงแล้วทุกคนเริ่มทำข้อสอบเหมือนพอเวลาเราเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วพอกด login ก็คือเริ่มทำข้อสอบได้เลยฉะนั้นเข้าก่อนก็คือสามารถทำได้ก่อนนะคะ สำหรับการสอบนะคะ เราก็จะมีทั้งหมด 4 part ด้วยกันค่ะ เริ่มจาก part แรกเนาะก็จะเป็น part reading part ที่ 2 ก็คือจะเป็น part listening part 3 จะเป็น part speaking แล้วก็ part สุดท้ายจะเป็น part writing นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 part ด้วยกัน ขอเริ่มรีวิวจาก part แรกเลยนะคะ part reading เนี่ยวันที่พี่ไปสอบเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 passage นะคะ แต่ว่าบางคนเขาอาจจะบอกว่าเคยเจอ 4 มาก็เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วคือจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 passage ในการสอบนะคะ เรื่องที่วันนี้เจอเนี่ยไม่ได้ยากมากก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกแบบอินเทอร์เน็ตการเขียนแบบ writing ต่างๆนะคะ ก็ค่อนข้างโอเคอยู่คำศัพท์ก็ค่อนข้างท้าทายนะ สนุกสนุกแล้วกัน แต่อย่างที่บอกไปว่าคนเขาสามารถแบบเริ่มทำข้อสอบได้เร็ว นั่นหมายความว่าตอนที่พี่กำลังจะทำ reading จบอะพี่ได้ยินเสียงคนเริ่ม speaking แล้ว นั่นหมายความว่าเขาอาจจะเข้ามาสักพักแล้วก็แบบทำเสร็จทุก part อย่างรวดเร็ว คือมันค่อนข้างรบกวนสมาธิ อันนี้คือบอกไว้แบบแชร์ไว้เนอะว่าสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวเจออะมันคือการที่เราจะได้ยินคนอื่นอะพูดเข้ามา มันค่อนข้างที่จะ distract อยู่เหมือนกัน เพราะว่าเราต้องใช้สมาธิในการทำข้อสอบเนอะก็เอาเป็นว่าตั้งสติในการสอบดีๆแล้วกันนะคะ เคล็ดลับสำหรับ part นี้ ใน part ถัดมาค่ะก็จะคือจะเป็น part listening นะคะสำหรับ part listening เนี้ยก็คือมันจะค่อนข้างเยอะนิดนึงอะฟังอยู่ที่ประมาณ 4-5 เรื่องด้วยกันนะคะ มันไม่ยากเท่าไหร่ก็คือเขาจะขึ้นมาเป็นแถบเลยว่าคลิปที่เราจะฟังอะค่ะ มันจะมีความยาวเท่าไหร่ เช่นแบบ 2 นาที คือมันจะไม่ถึง 2 นาที อันสั้นมันจะไม่ถึง 2 นาที แล้วก็อันยาวจะไม่ถึง 5 นาที พี่จำอันยาวได้พอๆกันนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 4.39 นาทีใน part ยาวนะคะก็จะมีสั้นบ้างยาวบ้างสลับกัน โดยมันจะแบ่งออกเป็นอย่างนี้ จะเป็น conversation นะคะสองคนคุยกัน 2 อัน แล้วก็จะเป็น lecture ค่ะ เหมือนเป็นการบรรยายต่างๆ อยู่ประมาณ 3 อัน โดยเราก็นั่งทำข้อสอบไปเรื่อยๆ แหละ สิ่งสำคัญทั้ง part reading แล้วก็ part listening นะคะ เคล็ดลับคือคิดดีๆ ก่อนที่เราจะกดเข้าไป เพราะว่าหนูไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้แล้วนะคะ คือทำอันนี้เสร็จเนี่ยมันต้องเริ่มลุยอันถัดไปเลย ก็คือไม่มีเวลามาแบบ เอ๊ะ ต้องไปแก้อันนั้นกลับมาทำอันนี้คือไม่มี ฉะนั้นเอาให้มั่นใจนะคะ ตอบแล้วตอบเลยแล้วก็ข้ามไปนะคะ part listening อีก part หนึ่งก็จะเป็น part ที่มีปัญหา ซึ่งแบบ มันมีเสียงคนพูดอะเข้ามา เนื่องจากว่ามันแบบมันอยู่ในห้องสอบรวมกันนะคะ ฉะนั้นเราแบบอย่าไปสนใจคนอื่นนะคะ ตั้งใจโฟกัสกับสิ่งที่เราจะเจอแค่นั้นพอ อันนี้คือเคล็ดลับที่จะช่วยหนูได้แล้ว แล้วก็เวลาเราฟังอะค่ะ มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะผู้ที่อัดเสียงค่ะ ผู้บรรยายข้อสอบคนที่เราฟังอะนะ คือเขาจะพูดเป็นภาษาอังกฤษ ถามว่าสำเนียงฟังรู้เรื่องไหม สำเนียงฟังรู้เรื่องนะ พูดดี แล้วก็พูดช้า ฟังชัดเข้าใจเลยแหละ แต่ปัญหาที่พี่เจอก็คือว่าทั้งหมดอะค่ะที่สอบมา 5 เรื่องอะมีประมาณ 3 เรื่องอะที่คนพูดเขาจะมีแบบตะขุกตะขักบ้างก็เออเออปล่อยปล่อยไปเราโฟกัสที่เนื้อหาพอ เอาเป็นว่าตั้งสติหนูไม่ต้องแบบไปตกใจเฮ้ยเทปเป็นไรหรือเปล่าไม่เป็นไรนะคะ คือมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ ก็ปล่อยปล่อยผ่านไปเรียบร้อยนะคะสำหรับ part listening part ถัดมานะคะก็คือจะเป็น part speaking สำหรับการ speaking เนี่ยพี่แบบ ปล่อยอะไรอะ่ะ คือเขาอะบอกไว้ตอนแรกว่าจะมีเวลาแบบ preparation ทั้งหมด 2 นาทีนะคะ โดย 2 นาทีเนี้ยก็จะให้เราเตรียมตัว แล้วก็อีก 10 นาทีจะเป็นเวลาในการ speaking ซึ่งพอเราจบจาก part listening ใช่ปะก็จะเข้าสู่ part speaking เลย พี่ก็แบบ อะไรอะ่ะเขาให้เราเตรียมตัวแบบ 2 นาที แล้วก็ไม่รู้เลยว่าให้เราทำอะไรอะค่ะ คือมันแตกต่างจากการสอบ IELTS นะคะ อย่าง IELTS เนี่ยเขาจะมีหัวข้อมาให้ แล้ว 2 นาทีนั้นนะให้เราเตรียมตัว แต่ตอนเนี้ยคือ 2 นาทีพี่ก็งง โจทย์อยู่ไหนอะไรยังไง ก็คือแบบนั่งเฉยๆหรอหรืออะไรคำตอบก็คือนั่งเฉยๆ คือมันไม่มีอะไรเขาให้เราอะนั่งเฉยๆ เหมือนนั่งทำจิตใจให้เบิกบาน มีสมาธิในการทำข้อสอบแค่นั้นเอง พอเขานับถอยหลังไปเรื่อยๆนะคะ เวลานั้นนะคือเรากดอะไรบนจอมันก็ไม่ติดหรอก เขาจะเริ่มมาอีกทีหนึ่งอะตอนที่มันเขาดาว10 นาทีนะคะ โจทย์อะจะมาแล้ว ซึ่งตอนที่พี่ไปสอบเนี่ย โจทย์ที่พี่เจออะค่ะ ก็คือเขาจะถามว่าเออเราอะชอบไหมกับการทำงานที่จะได้แบบเปลี่ยนไปในหลาย ๆ ประเทศอะไรเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่เราเนาะ มันเปิดกว้างเราจะพูดอะไรยังไงก็ได้ แต่ว่าที่สำคัญก็คือต้องให้มันแบบถูกหลักการให้คะแนนของเขาแค่นั้นเองนะคะ วิธีการทำก็คือเรา planning ให้ดีแหละว่าเราจะพูดอะไรบ้าง แล้วก็พูดไปสบายๆ ชิลๆ อย่ากดดันตัวเองนะคะ อย่าลืมว่าน้ำเสียงที่เราใช้อะจะต้องเป็นน้ำเสียงที่เรามั่นใจว่าเฮ้ยตอนแรกที่หนูอัดเสียงมาเสียงเนี้ยคือกำลังดีเพื่อที่จะให้กรรมการเนี่ยได้ยินเสียงเราอย่างชัดเจนนะคะ ก็คือจะเป็นเทคนิคการ speaking ก่อนอัดอะให้เรากด record ก่อนนะ ไม่ใช่พูดไปเสร็จแล้วก็เอ้าไม่ได้อัดนะ คือกด record ให้เรียบร้อย กด record เสร็จปุ๊บเนี่ยจะหยุดก็คือกด stop นะคะ เราก็เช็คให้เรียบร้อยว่าเอ้ยที่เมื่อกี้เราอัดไปเนี่ยมันดีหรือยังนะคะ อาจจะกด play เพื่อฟังได้อีกทีหนึ่งพอหนูโอเคแล้วเนี่ยมันจะมีปุ่มให้กด upload นะคะ เราก็สามารถกด upload ไปได้เลย พี่ก็นั่งรอติ๊กตอกติ๊กตอกเกิดอะไรขึ้นวะ คือมันก็เป็นปุ่มอัปโหลดสีเขียวๆ เหมือนแบบกำลังอัปโหลดไฟล์อะแล้วพี่ก็รอประมาณ 3 นาที มันก็กำลังอัปโหลดไฟล์อยู่เหมือนเดิม ก็งงว่าเออแล้วมันจะอะไรยังไงต่อนะคะ พี่ก็เหลือบไปเห็นข้างล่างมันเขียนว่า next คือมันสามารถข้ามไปยัง part ถัดไปได้ พี่ก็เลยเลื่อนไปกดข้างล่างนะคะ เพราะว่าคิดว่ารอ 3 นาทีมันก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ ก็เลยกด next เพื่อไปทำ part ถัดไปเลยนะคะ ในส่วนของ part สุดท้ายมาถึง part สุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือ part ของการ writing นั่นเองนะคะ ใน part writing เนี่ยเขามีเวลาให้เราทั้งหมด 40 นาทีด้วยกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำเร็วทำช้าอะไรแค่ไหนมาก่อนอะคือในแต่ละ part เขาจะมีเวลากำกับ อย่าง part writing ก็คือตัดไปหมดเลย จะไม่มีการแบบ spare เก็บเวลาจากตอนนี้มาทำตอนนี้อะไรไม่มีนะคะ 40 นาทีของพี่ก็คือการ writing โดยเขาจะมีโจทย์ขึ้นมาให้นะคะ ข้างล่างนะคะจะเป็นเหมือน comment box เวลาเราแบบไปเล่นกระทู้หรืออะไรเงี้ยนะ ก็จะหน้าตาอารมณ์ประมาณนั้น เขาจะกำหนดมาให้นะคะว่าให้เราเขียนไม่เกิน 350 word นะคะ ก็หนูก็พิมพ์ไปตามนั้นแหละ ข้างล่างมันจะมีเหมือนแบบตัวช่วยนับอยู่ เราก็จะรู้ว่าตอนนี้เราพิมพ์ไปถึงคำที่เท่าไหร่อะไรยังไงแล้วนะคะ ก็ตามสบายหนูก็จัดเต็มในการเขียนได้เลย โดยเทคนิคในการทำ part นี้นะคะ คือดูเวลาดีๆ คือเวลามันจะนับไปเรื่อยๆ บางทีเวลาแบบเหมือนเราเขียนนะนึกออกปะเราก็อาจจะเพลินนั่งคิดนั่ง plan อะไรไปเรื่อย บริหารเวลาให้ดีๆ เพราะว่ามันมีความสำคัญมาก คือมันเป็นแบบ part ส่งท้ายเนอะเราก็ทำให้มันเต็มที่ plan ให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนจะพิมพ์ลงไป หรือใครจะพิมพ์ลงไปคิดไปด้วยอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ความถนัดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะแชร์ประสบการณ์ให้ฟังคือ part นี้เนี่ยคีย์บอร์ดอ่ะมันมีปัญหานิดนึงคือมันไม่ใช่พิมพ์ไม่ดีนะ แต่ว่าใครที่พิมพ์ไม่ค่อยถนัดหรือแบบอาจจะไม่ชัวร์แป้นพิมพ์อ่ะอาจจะประสบปัญหาได้คือสำหรับพี่อ่ะพี่พิมพ์เร็วอยู่แล้ว แล้วก็ชินกับคีย์บอร์ด แต่ว่าสีอะค่ะมันลอกตรงตัวเลขอะคือสีเลือนหายไปเลยเหลือแต่แบบแป้นพิมพ์สีดำไอตัวอักษรนะยังพอมีอยู่บ้าง แต่สิ่งที่เจอคือตรงปุ่มนึกออกไหมเวลาแบบกหกดเอกอสวใช่ไหมมันจะมีปุ่มแบบนูนๆขึ้นมาให้เราเอานิ้วชี้อะสัมผัสลงไป พี่ก็แบบคลำคลำคลำอะเนื่องจากปุ่มมันเหมือนแบบสึกกร่อนไปแล้วอะค่ะ ใครที่อาจจะพิมพ์ไม่ถนัดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำให้ฝึกกับคอมพิวเตอร์ ฝึกกับแป้นพิมพ์อะไรที่บ้านที่โรงเรียนมาให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้พิมพ์ทั้งหมดเลยในการสอบครั้งนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนแบบเทคนิคที่เราสามารถฝึกการพิมพ์ได้ล่วงหน้าเลย จริงๆก็จะไม่ได้มีแต่ข้อเสียนะ มันมีข้อดีด้วยเนื่องจากว่าเวลาเราพิมพ์เนี่ยคือมันจะขึ้น เช่นเราพิมพ์คำไหนผิดอะค่ะ มันจะขึ้นเป็นแบบแดงๆให้เหมือนเราพิมพ์ Word ผิดอย่างนั้นอะหนูก็สามารถรู้ได้ว่าอ๋อคำนี้ฉันพิมพ์ผิดเฉยๆ แต่เขาจะไม่ได้ถึงขั้นแบบแก้ grammar ให้นะ อันนั้นคือหน้าที่เราเองก็ถือได้ว่า part นี้เนี่ยมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียอยู่บ้าง เอาเป็นว่าเราสามารถแบบปรับตัวได้กับการสอบครั้งนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ สรุปรีวิวทั้ง 4 part ในการสอบ TU-GET CBT ในวันนี้นะคะ เรามาดูเทคนิคอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรบ้างเนาะ เริ่มตั้งแต่ก่อนสอบเลยคือ 1. ดูวิดีโอมาให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมว่าวิดีโอใส่ไว้ใน description box ข้างล่างนะคะ ก็คือเข้าไปดูกันก่อนสอบเลย อย่างที่ 2 ก็คือเช็คไมโครโฟนให้เรียบร้อย เช็คหูฟังให้เรียบร้อยนะคะ ดูว่าเสียงเราเนี่ยอยู่เลเวลประมาณไหนนะคะ อย่างที่ 4 คือเข้าห้องสอบให้ไวทำข้อสอบเนี่ยจะได้ไม่ต้องแบบถูก distract รบกวนจากผู้อื่นนะคะ ตั้งสติดีๆนะคะ เราอาจจะเหมือนแบบโลกในการทำได้เนาะ4ข้อไปแล้ว ถัดมาอย่างที่ 5 ก็คือที่บอกว่าเราโฟกัสดีๆเนาะ part 2 part สุดท้ายมันจะมีแค่อย่างละ 1 ข้อ ดังนั้นหนูอาจจะหลงๆเรื่องของเวลา คอยเช็คเวลาดีๆ อย่าให้มันเกินเวลาไปนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือคีย์บอร์ด เราก็ฝึกพิมพ์เองอะไรเงี้ยอยู่ที่บ้านนะคะ พอเวลาไปสอบเนี่ยจะได้เกิดความมั่นใจนะคะ ประมาณนี้คร่าวๆถือว่าประสบการณ์การสอบก็ดีนะ มันเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นใครที่ยังไม่เคยไปลองสอบนะคะ ก็ลองดูพี่คิดว่ามันเป็นข้อสอบที่แบบท้าทายแล้วก็น่าสนใจแบบวัดระดับความรู้เราได้ดีนะคะ ก็คือตั้งใจวันนี้ตั้งใจไปเก็บเทคนิคต่างๆ มาว่าเฮ้ยมีอะไรที่ต้องระวังมีอะไรที่ต้องดูนะคะ ก็ถ่ายทอดมาให้พวกเราหมดแล้ว ใครที่สนใจจะไปสอบ tu get CBT นะคะ ก็ลองดูคลิปนี้เนาะระวังไว้ว่าเราต้องเจออะไรบ้างนะคะ เพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นจะได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้เป็นอย่างดีในการสอบนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบนะคะ แล้วก็เจอกันอีกทีนึงคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย